ตอนนี้นะคะพี่พัดกำลังรีบไปรับน้องเสือค่ะ น้องเสือเนี่ยเป็นนักเรียนเทอมตุลาคมนะคะ ซึ่งจะเดินทางมาถึงเกียวโตเช้านี้ พี่พัดก็เลยจะมารับกับเซนเซ แต่ว่าพี่พัดเนี่ย จะตรงมาจากบ้านเลยนะคะ ก็คือมาลงที่สถานีรถไฟเกียวโต เพราะน้องเนี่ย จะลงบัสของเกียวโตนะคะ ก็รีบอยู่เหมือนกันเพราะว่าแบบใกล้เวลาแล้ว ไม่รู้ว่าน้องจะมารอพี่หรือเปล่านะคะ แต่พี่พัดรีบวิ่งก่อนนะ น่าจะเป็นคันนี้นะคะทุกคน เอ้าไม่ใช่หรอ อันนี้ต้องจุดบัสที่เรานัดกันไว้นะคะ คันนี้หรือเปล่านะ เขายังไม่ใช่นะคะ ยังไม่ใช่ยังไม่ใช่ คือน้องก็ยังไม่มานะคะ เท่ากับว่าเราทำภารกิจสำเร็จค่ะ จะบอกว่านักเรียนทุกคนที่มาเรียนกับ Jibunde นะคะ พี่พัฒจะมารอรับเกือบทุกเคสนะคะ ถ้าพี่พัฒไม่มารอรับก็คือจะเป็นเซนเซจากที่โรงเรียนมารอรับค่ะ ดังนั้นทุกคนสบายใจได้เลย ถ้าเกิดว่ามาถึงเกียวโตแล้วแบบว่า เอ้ย จะไปโรงเรียนยังไง จะไปหอพักยังไง กระเป๋าก็ใบใหญ่ อันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ เที่ยวนี้ล่ะค่ะ ง่วงนอนไหมคะ
ง่วง
ได้นอนไหมเมื่อคืน
นอนประมาณสามชั่วโมงครับ
สามชั่วโมง
ใช่
หนาวไหม ยังไม่ต้องไปเดี๋ยวโทรตามเซนเซ
อ่าเย็นเย็นครับพี่
เย็นๆ
ไม่คืนใช่
เคยมาเกียวโตไหมคะ
เออแต่เคยมา ตรงวัดชุดแป๊บหนึ่งมาแค่ชั่วหนึ่ง
แค่แวะมาใช่ไหม
ใช่ครับมานาราแล้วก็มาเกียวโตเลย
โอเค เราก็ถึงหน้าหอพักแล้วนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าเรารอกุญแจเปิดหออยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์น้องเสือก่อน เป็นไงบ้างคะเกียวโต
ก็ดีครับอากาศก็ดี
อากาศก็ดีหนาว
หนาวครับเย็น
<laughs> はい、どうですか？
わかりました。
Bus station อยู่ตรงนี้นะคะ ที่จอดบัสเยอะๆนะคะ แล้วก็จุดที่เราจะเข้าไปซื้อตั๋วได้ก็คืออยู่ที่โรงแรมอวันตี้นะคะ แล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็คือป้ายรถ ที่มาจากสนามบินที่จะมาจอดนะคะ ก็คือจะจอดตรงป้ายนี้ เดี๋ยวเราไปดูว่าป้าย number อะไรนะ นี่ค่ะทุกคน เอช สาม นะคะ ซึ่งป้ายนี้นะคะจะอยู่ตรงข้ามกับโรงแรมนี้เลย แล้วก็เฉียงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นเซเว่นนะคะ แล้วก็เป็นโรงแรมนี้